สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเหนื่อยจะหล่อแน็ก ชาลีโอดแต่งหล่อเพราะร้อนเงินอยากกลับไปปล่อยเซอร์เหมือนเดิมเหนื่อยจะหล่อคิดถึงลุคเซอร์ผมยาวล่าสุดแน็ก ชาลีจูงมือหลานชายสุดที่รักน้องอาเธอร์มาร่วมเปิดตัวหนังเรื่อง The Creator ก็ได้เปิดใจว่าไม่ค่อยชอบลุคหล่อของตัวเองเลยตอนนี้คิดถึงลุคผมยาวดูเซอร์สกปรกมากๆแต่ว่าลุคนั้นมันทำงานไม่ได้ก็เลยต้องยอมเปลี่ยนตัวเองหน่อยตื่นเช้ามาก็ต้องอดทนฝืนมานั่งแต่งหน้าทำผมแต่พอทำงานเสร็จก็จะรีบล้างหน้าให้ไวถามว่าอึดอัดกับลุคหล่อแค่ไหนถ้าตอบแบบดาราก็จะตอบว่ามันไม่ใช่หน้าที่แต่มันคือสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วแต่ถ้าตอบตามตรงก็คือโคตรอึดอัดเลยเหนื่อยชิบหายตอนนี้อยากกลับไปไว้ผมยาวแล้วประกาศเลยว่าถ้าปลดหนี้ธนาคารหมดจะกลับไปใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนแต่ก่อนหน้านี้ถามว่าแน็กเป็นหนี้อะไรเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นหนี้เพราะชอบสะสมที่ดินและมองว่าการเป็นหนี้ก็ทำให้มีความรับผิดชอบในการทำงานมากขึ้นเลิกทำไม่ได้จนกว่าจะปลดหนี้จบซึ่งถ้าหมดหนี้เมื่อไหร่จะออกไปตามล่าหาแย้หาปลาจะไปตะครุบตัวเหี้ยเหมือนเดิมจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแต่ตอนนี้ยังมีสัญญากับสินค้าที่ต้องอยู่ในลุคหล่อไปอีกเป็นปีเมื่อถามว่าตอนนี้มีแฟนแล้วไม่อยากหล่อเพื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์หน่อยเหรอแน็กบอกว่าไม่เลยเพราะรู้สึกว่าเราสองคนเข้าใจกันแน็กไม่ใช่คนดีอะไรแต่เราคบกันที่จิตใจอย่างเดียวยอมรับว่าแวบแรกอาจจะมองที่หน้าตาหล่อสวยแต่พอมีโอกาสได้คุยมันก็กลายเป็นความรักเป็นความรู้สึกดีที่เพิ่มเข้ามาเป็นความผูกพันที่ได้เจอได้อยู่ด้วยกันและเขาก็รับได้กับที่แน็กเป็นแค่นี้ก็พอแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ